เริ่มแรกนะคะ ทางลูกค้าค่ะทำการลงทะเบียนข้อมูลคนไข้นะคะ หลังจากนั้นทำการกดเริ่มเคสค่ะ ทำการกด ฟีดเมื่อเมื่อได้ตำแหน่งสแกนภาพที่ต้องการเรียบร้อยนะคะ จากนั้นกดการบันทึกภาพ ถ้าต้องการสั่งปริ้นให้ผ่านเครื่อง Thermal Printer นะคะ ให้ทำการกดที่ บี ดับเบิลยู Print ตรงนี้หนึ่งครั้งค่ะ ภาพก็จะออกนะคะ ในกรณีถ้าคุณหมอต้องการให้ค่าวัดออกในส่วนของตัว report ค่ะ อันนี้จะยกตัวอย่างในการวัดคำนวณสูตรนะคะ หลังจากนั้นเมื่อคำนวณสูตรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ กดที่ report หนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณหมอสามารถเลือก template ในส่วนของตรงนี้ให้เหมาะสมกับค่าวัดได้ ในแต่ละ template ก็จะแตกต่างกัน อย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็ทำการ add ภาพเข้ามาค่ะ แล้วก็ทำการสามารถพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้ค่ะ หลังจากนั้นทำการกดปริ้นหนึ่งครั้งค่ะ ตัว report ในหน้านี้ค่ะ ก็จะไปออกที่เครื่องเคาน์เตอร์ข้างล่างค่ะ แต่ในกรณีที่ลูกค้าทำการเลือกที่แฟ้มคนไข้ในส่วนของตัว Patient Browser ตรงนี้ค่ะ แล้วถ้าทำการกดปริ้นเลยอะค่ะ ตรงในส่วนของตัวปรินเตอร์ตรงนี้ค่ะ ถูกเซตให้เป็นในส่วนของตัว Color ภาพจะออกเต็มเต็มแผ่นต่อหนึ่งภาพค่ะ มันเลยทำให้ตัวเครื่องอะค่ะอาจจะ delay ในการปริ้นภาพออกมาค่ะ ในกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าต้องทำการปริ้นย้อนหลังนะคะ ให้เลือกเคสเคสนั้นเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นให้ทำการกดที่ Print to ค่ะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ หลังจากนั้นให้มาเลือก Driver ตรงนี้นะคะ เป็น Sony ค่ะ แปดเก้าแปด เอ็ม ดี หลังจากนั้นกดปริ้นได้เลยค่ะ ภาพก็จะออกที่ตัว Thermal ค่ะ